ฮัลโหลครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวการ์ดจอกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมเพิ่งสั่งไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลอง test กันดูด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เพราะว่าเรา มาแกะนอกบ้านนะครับ เพราะว่าผมเบื่อในบ้านแล้วนะครับ ก็อยากจะมาข้างนอกบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณช่วง เที่ยงช่วงบ่ายพอดีนะครับ มันก็จะร้อนๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าอยากเปลี่ยนมุมนะครับผม โอเคนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยนะครับ อันนี้เขาก็ ใส่เป็นกล่องเคอรี่มาให้นะครับ มันก็จะเป็น เขาก็ใส่มาให้อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนะครับว่า ข้างในมันจะมีอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกล่องกันดีกว่านะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวผมแกะจากข้างหลังแล้วกันนะฮะ ก็ไปเดี๋ยวเราเปิดดูนะฮะ อันนี้ก็สั่งเป็นการ์ดจอนะครับ 1050 ตัวปกตินะครับ
Я пришел дать эту песню. Я пришел дать эту песню. Я пришел дать эту песню.
เปิดกล่องกันนะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ AFOX
ก็ไม่สวยเลย
GeForce GTX 1050 นะครับ เป็น2 GB DDR5 นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันนะครับ ข้างใน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็ อันนี้เป็นของมือหนึ่งนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์ที่มันเป็นสติกเกอร์ที่อยู่ข้างๆเนี่ย ยังไม่ อุ้ย อะไรเข้าเนี่ย ติดเลยนะครับ โอเค ก็เนี่ยนะครับ ตรงสติกเกอร์ที่มันเป็นสติกเกอร์ข้างกล่องเนี่ยมัน ยังไม่โดนแกะเลยนะครับ ผมก็กรีดไปเลยนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับ ก็เปิดฝาข้างๆนะครับ กล่องมันจะเป็นแบบเป็นยาวๆนะครับ มันจะเป็นแบบเป็นกล่องตั้งแบบนี้นะครับ เป็นกล่องแบบแนว portrait นะครับ โอเค ข้างในก็จะมีแผ่น driver ครับผม แล้วก็เป็น คู่มือครับ คู่มือก็ ใครที่ประกอบไม่เป็นก็ดูจากคลิปผมได้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ที่ห่อครับ ที่ห่อเป็นที่กันกระแทกนั่นแหละนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดจอนะครับผม นี่นะครับ ตัวการ์ดก็จะเป็นขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะไม่มีฝาครอบ PCI มาให้นะฮะ ส่วนด้านหลังก็ ไม่ได้มีจุกปิดพอร์ตอะไรมาให้เลยนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นตัวการ์ดมาให้แล้วก็อยู่ในซองแล้วก็จะมีโฟม กันกระแทกอยู่ด้านหลังนะครับผมแล้วก็จะมีซองอยู่นะครับผม ตัวการ์ดจะเป็น1พัดลมนะครับผมก็อันนี้ผมได้มาในราคามือหนึ่งที่ถูกมากๆนะครับ ราคาอยู่ 2-3 พันนะครับ 2,000 กว่าเองนะครับ ก็ถือว่าราคาก็ถูกพอสมควรนะครับถ้าเทียบกับ การ์ดจอที่มันเป็นมือหนึ่งรุ่นอื่นนะครับเพราะว่าช่วงนี้การ์ดจอแพงครับผมเพราะว่าหายากเพราะว่า ไอ้เรื่องขุด bitcoin นั่นแหละนะครับ นี่นะครับก็ อยู่ในซองแบบนี้เลยนะครับ สำหรับการ์ดจอ GTX 1050 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนน่าจะเป็นรุ่นน้องเล็กสุดเลยนะครับเท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับเพราะว่าปกติผมไม่เคยเล่นการ์ดจอที่มันเป็นพัดลมเดียวเหมือนกันนะครับก็ตัวนี้มันเป็นการ์ดจอที่ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลอง test กับเครื่องคอมกันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้จะเป็นพัดลมเดียวเลยนะครับเพราะว่า ก็เป็นตัวเล็กนั่นแหละนะครับไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงสำหรับคอมใครที่ขี้เกียจต่อไฟเลี้ยงนะครับก็อันนี้ได้แต่ว่าผมเห็นมันมี 1050 Ti ตัวหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นของ Gigabyte นะครับผมก็จะเป็นรุ่น WindForce ที่มันไม่ต้องต่อไฟเหมือนกันแต่ตัวนั้นมันจะเป็น2พัดลมนะครับแต่ว่าผมไม่เห็นมันมีของมือหนึ่งแล้วอันนี้จะเป็น 1050 นะครับเป็นแบบตัวที่มันเป็นเหมือนน่าจะเป็นของค้างสต็อกแหละนะครับเพราะว่ามัน ก็สำหรับใครที่ใช้เคสเล็กๆอะครับก็แนะนำไปใช้การ์ดจอพัดลมเดียวนะครับ โอเคนะครับผมก็ผมเห็นจะมีอยู่2รุ่นนั่นแหละนะครับที่มันไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงไปเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูนะครับเพราะว่าคือมันมีคนถามผมมาเยอะมากเลยนะว่าแบบการ์ดจอรุ่นไหนที่มันไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงบ้างนะครับก็ถ้าเป็น 1050 เนี่ยตัวพัดลมเดียวหรือ 1050 Ti ก็จะเป็นของ Gigabyte อ่ะ2พัดลมตัวนั้นนะไม่ต้องต่อด้วยนะครับผม โอเคนะครับตัวที่ผมเคยรีวิวไปเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมโอเค นะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำการรีวิวนะครับตัวการ์ดจอ AFOX GTX 1050 2 GB นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะทำการมาประกอบกับเครื่องคอมกันเลยนะครับผมก็จะเป็นสเปคที่แล้วนะครับที่ผมประกอบเป็น Athlon 200 GE นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ประกอบคอมเครื่องนี้ตอนที่ยังไม่ได้ใส่การ์ดจอก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับแต่เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการ ใส่การ์ดจอกันนะครับก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไป let's go ครับให้ดูตัวชาร์จตัวการ์ด ชัดๆอีกทีนะครับก็เป็นแบบนี้แหละนะครับเป็นตัวเล็กเลยนะครับเทียบกับฝ่ามือผมนะครับคือฝ่ามือผมคือพอดีเลยนะครับและนี่ก็จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อครับผม ก็มีอยู่3พอร์ตนะครับ DVI นะครับแล้วก็Display Port แล้วก็ HDMI นะครับและนี่ก็เป็นตัวการ์ดด้านหลังนั่นเองนะครับวิธีประกอบก็ประกอบแบบปกติครับผมเดี๋ยวเราไปใส่การ์ดกันก่อนนะครับโอ้ยโทษทีโอเคครับแล้วก็กะรูน็อตให้ตรงนะครับก็ เป็นเคสเล็กๆครับผม ติดสายอะไรเนี่ย สายสวิตช์ไฟผมอีกนะครับ โอ้ยห้องผมมันก็รกนะฮะ รอมีงบเดี๋ยวจัดห้องนะครับ โอ เค ต้องจับไว้นะครับ โอเค นี่นะครับ ก็ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงนะครับสำหรับคอมใครที่เป็นเคสแบบเป็นเคสคอมแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยคือคนเขาถามผมมาเยอะนะว่าแบบคอมแบรนด์ใช้การ์ดรุ่นไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ไปหาการ์ดที่มันไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงอ่ะเพราะส่วนใหญ่คอมแบรนด์มันไม่ค่อยให้สายที่มันเสียบไฟเลี้ยงการ์ดจอมานะครับ นอกจากไปซื้อไอ้พวกแปลง Molex อะไรทั้งหลายอ่ะ แต่ว่าพวกคอมแบรนด์เคสมันเล็กไงก็ให้ไปหาพวกการ์ดพัดลมเดียวมาครับ โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับผม โอเค ก็คอมรุ่นไหนมันก็เสียบการ์ดจอได้เหมือนกันหมดนั่นแหละ นอกจากว่าเมนบอร์ดยุคแบบ ยุคไหนอะที่มัน <laughs> ยุคที่มันไม่มี PCIe อะมันเป็นยุคที่มันยังเป็น ยังไงวะ <laughs> บอกไม่ถูกนะครับ เออ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันมั้งนะ ถ้ามีนะ โอเค นะครับผมไปเดี๋ยวเราไป ประกอบกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไปประกอบดิไป test กันนะครับผม โอเคนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ผมก็ เสียบการ์ดจอแล้วก็เปิดเครื่องแล้วนะครับ ก็พอการ์ดจอเนี่ยเวลาที่เราจะใส่การ์ดจอไปใหม่เนี่ยทั้งค่ายเขียวค่ายแดงเนี่ยเราจะ เจอประสบการณ์อันแสนตกใจนะครับ ก็คือภาพใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะครับ พอภาพมันใหญ่บิ๊กบึ้มทำไงรู้ไหมฮะ ก็ทำการ มาที่คำว่า display setting ครับผมเนี่ยเอาใหม่นะ คลิกขวานะครับ display setting นะครับผมแล้วก็เลือก display resolution เป็น 1920 คูณ 1080 นะครับ โอเค แล้วก็จอมันก็จะดำแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ keep change ไปนะครับผม ตรงซูมนี่ก็ปิดไปเลยนะครับ ก็เป็น100พอดีนะครับผม โอเค ก็อันนี้ภาพก็จะเป็นปกติแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ไปเดี๋ยวเราหลังจากที่เราติดตั้งการ์ดจอแล้วนะครับ ก็มาที่ Google Chrome ครับผม หรือว่าจะไปที่ Microsoft Edge อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็พิมพ์รุ่นการ์ดจอไปครับผม GTX 1050 Driver ครับผม โอเค แล้วก็มาที่ Driver NVIDIA นะฮะ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีต่อไปนะครับ ก็ให้เลือก NVIDIA Graphic Driver and GeForce Experience นะครับ แล้วก็เลือก Agree and Continue นะครับ แล้วก็เลือก Express ไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่จะติดตั้ง driver การ์ดจอพร้อมกับตัว GeForce Experience นั่นเองนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลยนะครับโอเคอันนี้เราเล่นแบบ full screen นะฮะ แต่เหมือนว่ามันจะล็อก frame rate ว่ะเฮ้ย นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะ lag อะไรหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่ายังไงมันก็ไม่ lag หรอกนะฮะใช่ไหม เพราะว่า onboard ยังเล่นได้เลยนะครับ ตัว Vega 3นะครับ นี่ก็ เป็นปกติอะครับ ก็สเปคนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมา test เป็น GTA ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าจริงๆคือคนที่เขาขอให้ผมจัดสเปคให้ ก็มีอยู่หลายคนแหละนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้เขาไม่ได้ซื้อไปเล่น GTA นะฮะ นะครับ ก็ผมก็เลยไม่ได้ลงให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องของเขาไง แล้ว GTA มันเป็นเกมที่มันเสียตังค์นะครับผม ก็ไอพวกเกมฟรีผมก็ลงให้ได้ครับ แต่พวกไอพวกเกมเถื่อนอะไรทั้งหลายเนี่ยผมไม่ลงให้ครับ มันติดไวรัสโดนโทรจันอะไร เดี๋ยวมีดราม่าอีกนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่สนับสนุนให้เล่นเกมเถื่อนด้วยนะ ก็ถ้าจะโหลดก็ ใช้อย่าง Emulator อย่างเงี้ยมันก็เป็นเกมฟรีนะฮะ มันมีเกมไหนที่มันเสียตังค์บ้างอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะผมก็ ไม่ได้เล่นเกมเท่าไหร่นะครับ เพราะปกติผมก็จัดสเปคอย่างนี้แหละนะครับ แต่มันล็อก30ตลอดเลยนะครับ เนี่ยมัน ค้าง30ตลอดเลย มันต้องไปปิด VSync อะไรนะฮะ เนี่ยนะครับสะบัดเมาส์ก็ ปกติครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยนะครับผมสำหรับ Athlon 200 GE นะครับ ถามว่า คือมันมีการ์ดจออยู่แล้วนะครับ คือมันมี Vega 3 อยู่แล้ว แต่ว่าที่ใช้การ์ดจอแยกเพราะว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่เปลืองแรมนะครับผม เข้าใจใช่ป่ะ คือมันใช้แรมมันก็ใช้แรมของการ์ดจอนะครับ มันไม่ได้ใช้แรมที่มันเป็นแรมในเครื่องนะครับ มันก็จะเป็นการ ประหยัดแรมไปนะครับ ก็คือถ้าเราใช้ onboard เนี่ยมันจะใช้แรมนะครับ สมมติเราใช้8กิกแล้วก็อาจจะโดนดึงไป2กิกนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค นะครับผม ก็เล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ไม่ได้มาเล่นแบบใช้ ID ผมเล่นไงนี้แบบสมัครเป็นที่แบบไม่ได้ล็อกอินนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเล่นอาก้านะครับ เมื่อกี้ใครยิงมาวะ นะครับ โอเค แตกหนึ่งนะฮะ ก็ใครที่เล่นแล้วมัน lag ก็ให้ไป login ครับ แล้วก็ อัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ โอเค เล่นเป็น M4 M16 บ้างนะครับ นี่ปืนของทหารไทยเรานั่นแหละนะฮะ มี scope แล้วนะครับ ก่อนเราจะวิ่งไปเรื่อยๆครับ ผมไม่ได้มาเล่นแบบไม่ได้มา cast เกมให้ดู นะครับ เดี๋ยวจะวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ ก็มีอีกเกมหนึ่งที่ผม test ก็คือ PUBG Lite นะครับ แต่ว่าเกมนั้นรู้สึกว่าปรับแล้ว frame rate มันจะได้มากกว่า นะครับภาพมันจะสวยกว่าด้วยนะครับ แต่ว่า ก็ไหนๆคนก็ขอ Free Fire มาแล้วนะครับไอ้ PUBG Lite ผมก็ test บ่อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมา test Free Fire บ้างแล้วกันนะครับผม โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงนะครับ ตายเลยนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็มันก็เกือบตายเหมือนกันแต่เราตายเลยนะฮะ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ GTX 1050 นะครับ Athlon 200 GE นะฮะ ก็ถามว่าในปี 2021 ยังเล่นได้อยู่หรือเปล่า ก็มันก็ยังเล่นได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ อันนี้ไม่ตั้งชื่อแล้วนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับ ก็มันก็ยังเล่นได้อยู่แหละนะครับ แต่ว่าก็ถ้าเป็นราคามือหนึ่งในตัวที่ผมซื้อมาก็ซื้อมา 2,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ ก็มันก็เล่นได้แหละนะครับ นั่นแหละนะฮะ
Okay. Yeah.